สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้อำรักกากีเป็นมือกล้องนะจ๊ะมือกล้องหรือมือปราบนางก็บ่รู้จ้า ฮู้บ่ว่านางอีหยังจ้าอีหยังล่ะอันนางสิมาเบิ่งบ่าวหมี ตำสายบัวสิโคกนั่นเองจ้า ใส่แหนมใส่หมูหยอนะจ้า จ้าตามไปเบิ่งจ้าก็อยู่เถียงไร่เถียงนานี่แหละจ้าเถียงนาน้อยนะต้อยแล้วก็เถียงนาน้อยอายนาต้อยเถียงนาน้อยแล้วก็ไผมานะฮัม โดยจ้าตามไป แทนแทนแทน
สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> สบายดีพี่น้อง พ้อกับบ่าวหมีกับพี่น้องหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอมาหลายเติบสักพักเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
โดย
แล้วก็ให้อำมาลากากีเป็นคนแสดงตอนนี้ <laughs> บ่าวหมี ทำเอง เมนูนี่คือบ่าวหมีต้องทำเองอ่ะนางแบบบ่ถนัด
แม่นจ้านางตำบ่เป็นแล้วก็บ่เคยกินจ้า
เนาะ อามาซา
ตำสายบัวสายบัวก็ได้มาจากหนองน้ำของนางนี่แหละจ้าผู้ใดดวกหูเสียงนางก็เอาสำลีอัดหูไว้เด้อ
โอ้
จ้า
ยอย่าว่าแต่ผู้ใดหนวกเถอะ อันผู้ขาต่ำเนี่ยก็ยังหนวกพี่น้องมันนี่สิต่ำหมูยอไอ้สายบัวเนาะบ่แม่นหมูยอไอ้สายบัวกุ้งสดเด้ สายบัวหมูยอมันนี่กะอืม นี่เครื่องปรุงของเรากระเทียม
กระเทียมนะจ๊ะกระเทียมตำลงไปจ้าไม่ใช่กระเทยนะจ๊ะ
รสชาติสิออกมาจังได้กติดตามเบิ่งพี่น้อง
โดยถ้าจะ
โอ้ยอันมือกล้องกับมือกล้องมือใหม่พี่น้องจับเงี่ยงใส่เงี่ยงกล้วยให้มันตรงแน่นางเอ๋ย
โดยการที่เราจะใส่กุ้งหรือปลาหมึกมันการสิหายากแน่เนาะมันไก่เมืองไก่ตลาดนะพี่น้อง
พริกอะทั้งพริกอันซุกพริกขาว ต่ำฟ้าลงไปแล้วใส่น้ำตาลลงน้ำ
โดย
อืม
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องก็บ่รู้แหละนะก็บ่เคยกินนะก็สิหาก็สิได้กินนี่นะก็สิซีเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
ปกติที่เคยตำคืออันสายบัวกุ้งสดเนาะมันนี่แต่ว่าสิตำ
โดย
สายบัวหมูยอมันนี่บ่มีกุ้งสดดอกมันแพง
โดยก็อยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้าคือเก่าแหละพี่น้องส่วนมากจะออกมานา
มันนี่ก็อยู่กันล้านๆพี่น้องบ่ได้
มานากัน โดย
ไปไสดอกล้านๆน้องทับน้องเมยคู่แฝดอรหันต์อยู่มันนี่วันพักผ่อนวันหยุดเขาเจ้า
โดย
พลีคลกคลก
โดยพี่น้องก็ตามไป เบิ่งนะว่าไผแน่สิกิน กินนะก็สิมีไผแน่หั่นนะตามแล้วนะพี่น้อง
มื้อนี้ได้ข่าวว่า เจมาลากากีมีแขกพิเศษมาว่าสั่นว่า
โดย
จักผู้ใดเห็นแวบ
ตามไปลุ้นว่าพี่น้องตอนกินว่าสิเป็นไผ ว่าสิเป็นไผหรือเป็นผีมาแต่ใสนั่นเองพี่น้อง
ๆหรือว่าเป็นผู้บ่าวของนางกับบรู ผงนัวพี่น้องบ่ใส่หลายเดี๋ยวกระดูกพรุน
โอ้ ย อุกอ่างทางใจดีเนาะโพดโพ
แอบใส่ก้อนหนานี่แล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า
โพดโพโมกแต่งตัวพระนะพี่น้องเนาะ
โอ้ย แซ่บ
ดูกันไปยาวๆนะคะ ว่าใส่อหย่างแน่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ามือกล้องมือไม้กับซีลายหูลายตา
แน่นอน
พอโทรศัพท์กับบ่มีไม้กันสั่นเนี่ยใส่อัน อันขากล้องธรรมดา
โดยพี่น้อง
ล้วนๆเลียนๆกับผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย
แม่ละจ้ามันก็บ่แน่ตอนนี้ก็สั้นรวนในอนาคตนางก็จะเป็นเจ้าของซ่องเองก็บ่รู้นะจ๊ะอ้าว
มันมีแผนร้าย มันจะยึดซ่องแล้ว
<laughs>
บ่ต้องบีบพี่น้องใส่บดเพลียงบดเพลียงรด อืมอืม
ดูดูว่าสิเครื่องใส่ก็สิมีอหย่างแน่เนาะก็มีน้ำปลาแป้งนัวน้ำตาลนี่แหละเนาะพี่น้อง
กับเมียนเครื่องตับ
ที่เตียงให้เที่ยวสวนนี่แหละ หมูหยอกก็ซื้อมา มักทั่ว
เก็บมา
ลำบัว โดย
เทศใส่หมักนาวแล้วก็ใส่มะเขือพี่น้อง
โดย เริ่มยั่วๆแล้วนะจ๊ะเริ่มมีหน้าตาสีสันแล้วเด้อพี่น้อง
เอาบ่ทันได้ต่ำ คือกระต่ำคล้ายๆกับต่ำมัน ส้มตำนี่แหละแต่ว่าต่ำสายบัวมันสินัวเด้พี่น้อง มันสิแซ่บเพราะว่าลำบัวมันสิมีรสชาติอยู่เด้
โดย เริ่มคนสิมีมากินแหละพี่น้องคู่แฝดมรณะก็มาละเท้าทามก็มาละเด้อ
เอา
อายั่วยั่วเร็วเร
เดี๋ยวไปเบิ่งแขกพิเศษของเจ๊อมรากากิว่าสิเป็นไผเนาะ
็ว โดย
เออกำลังเริ่มได้ที่แล้วครับ อีหยังเนาะหมักหมักถั่วฟักยาวเฮานี่นะ เอา
เนี่ยน้ำขวดขวด ยั่วยั่วจ้าเงาเงาจ้า ตามที่เที่ยงให้เที่ยงหน้าแหละพี่น้อง เที่ยงนาน้อยนะต้อยแล้วก็เที่ยงนาน้อย อายนะต้อยเที่ยงนาน้อยเลยไผมานะฮัม ยั่วยั่วนี่ละจ้าหน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้บ่ฮู้แนวใด
อืม ยังบ่ทันใส่หมูยอพี่น้องก็ใส่หมูยอลงไป
โดย
ใส่หมูยอนี่เห็นอยู่บ่หมูยอนี่ มันจะใส่เป็นตาดำอยู่แล้วมือกล้องก็ดี หมูยอพี่น้อง ยั่วยั่วพี่น้อง หมูยอแล้วก็ตามด้วยสายบัวสายบัวฮะสิบต่ำให้มัน แหลกเด้ ต่ำพอดีแบบหยวบหยวบมานะ สายบัวลงไป
ซีมเบิ่งแล้วบ่
โอ้ยอืม
ใส่ปลาแดกหลายๆนะพี่น้องจังสิแซ่บ
ปาดตัว
ออกสีเข้มๆแน่จักหน่อยนางมาก
สูตรสไตล์นางต้องเข้มไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่านางย่านซบนางเปื่อย ตับหมูยอแซ่บแซ่บอืม พักก่อน
นักซิมเขาก็เริ่มเข้ามาแหละพี่น้อง
พักก่อน เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อ
มาเบิ่งหน้าตามันสิเป็นแบบใดตอนแรกว่าสิใช่
ง
ขาด มันหลายเกินพี่น้องเลย
นะ ถ้าเป็นกุ้งปลาหมึกคือสิดีนะพี่น้องคือสิแซ่บยั่วๆจ้า
ว้าว
เลิศเลิศเลิศเปิดเสือโอ้ยน้ำลายแตกบ่พี่น้อง ถ้าเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกแห้งแซ่บนะ เพื่อบ้านเฮามันไก่ตลาด
นี่หน้าตาก็สิเป็นจังนี้โอ้ตอนแรกว่าใช่ใช่ถาดมันหลาย น้อง
เอามากระทินมาใส่นะ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บแซ่บสายอยู่บัวหมูยอ
โอ้ยกระเทยก็อดบ่ได้ขอซิมก่อนหน่อยเด้อ
มาสร้างว่าเด้ เดี๋ยวสิพาไปหาแขกพิเศษของเจอมรากาเก ติดตามไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องมาแล
ดู พี่น้อ้ง
ว
ถึงบ่ไล่ก็ต้องไล่ สิไปงอหรอกมันยัง
เอา แม่นยังน้อบาดนี้
บ่ได้สั่งมาสิเงิด
มาจากคณะใดเนาะ <laughs> เฮ้อ มาจากคณะใด
ลูกสาวรัวขึ้นมากินน้ำกันยั่วยั่วหลายผู้หลายคนนะจ๊ะ อยู่ห่มมาจ้าอยู่ห่มหมัก
สมอ
สมอ
เอาบ่เป็นผลสิตกติเจ
เพียงหน้าน้อยนะเต้าใจ
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ส้มตำสายบัว
เพื่อนสาวมาหาพี่น้องก็เลยต่ำสายบัวมาสู่กิน
กำลังสิฟันเอาเลข
สั่งมา เพื่อนสาวมาอย่างหูบ่จ้าพี่น้อง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
เอาซองมาให้เจ้าซองมาให้เพิ่นสิเอาผัว
เอามาสร้างว่าเด้อเจ้
เออ เพิ่นว่าได้ผัวบากไงนึงแต่ยังไง
ก็อันนั้นแหละใหญ่เนาะ
ผัว
มามามาพี่น้อง ตำส้มสายบัวหมูย่อมานี่ปะทะกับ แทนแทนแทนหมากกะทันพี่น้องหมากกะทัน
พร้อมด้วยมักแต่
แจ้วหมากกะทันอุ้ยหมากกะแตแห่มากินอย่างคือบะต่ำหัวสิงไข่เคยกินบ่พี่น้อง แต่แห่ต่ำหัวสิงไข่อ่ะลงมือลงมือแซ่บบ่ เอาเขากินแม่เอ้ยสู้
ทำไมเฮ้ยกูเห็นมาค้ำสิได้เฮ้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กินอยู่ยังหวาน
ซีมึงดูรสชาติมันเป็นไงบัดห้ากินแล้วพันอดสงสัยสีดอกโป่งน้ำบ่ทันกับบ่จัก แซ่บเออ ซีมซีม ผู้ใดบ่เคยกินตำสายบัวนะ
ยับเข่าลูก ยับไปลูกยับไป
มาเว้ย
มาเว้ยมา
เว้ย
ตัวว่าใจจับอยู่นี่
ยายกันกินพี่น้องมันจังแซ่บจ้า
สมมากระท่านเข่ากระโตกบ่ได้พี่น้องไว้อยู่นอกกระโตก
แนวกินบ่ได้อึดบ่ได้อยากพี่น้องอะของกินบ้านนอกบ้านนาเฮา ก็หาตามธรรมชาติ
เชิญข่าวน้ำลูก กินมึงดูบ่กินตามให้กินนะ
ลองซีมึงดู แต่ส่วนใหญ่เขาสิตำมันสายบัวหมูเอ้ยสายบัวกุ้งสด แต่เขาตำใส่กุ้งสดแซ่บได้
แม่ความ
อันนี้ตำใส่หมูยอ
ฉันอยากก็ซื้อมาจากโลสองโล
เอาเอาเงินมาเจ๊
ก็พอกินเอามาหุงใส่นิดนึง
อันนี้ตำอืม เปรี้ยวเผ็ดจี๊ดจี๊ด
นัด
แซ่บบ่ซิมอนคอนไซ แซ่บ
จ้ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บปลาเหลือ
แซ่บแต่แต่
แซ่บโพดโพดแซ่บบักโมกข้าวตัวแตง
น้ำลายห่า
มันเสียเสียรสชาติตัวน้ำลายเด้อ
มันนวลตัวนี้แหละ
ลบเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าเลย
เห็นทำอิคือว่าพอดีอยู่บัดแซ่บนะว่าจ้ะ
ผมนี่เนี่ยถ่ายคลิปไปหาน้ำใหม่มาแกง
เพื่อนสาวมาหาจ้ะแล้วคนก็เห็นแวบแวบแวมๆอยู่แล้วจ้ะ นานๆนางก็สีโผล่มาที่อะจ้ะ
อืม
ภาษาคอยมันบ่ค่อยเปิด
ภาษานางน่ะปีหนึ่งเปิดจะ
เพื่อนนั่งเฮียงกันกับบริโภคหมวกอะไร
ภาษาเจ้าน่ะมันเปิดซุมื้อ
กินซุ่มแซวกันพี่น้องแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ผมกินปะ
กินก็กินอยู่ห่มไม้พี่ละ ลมเย็นวงวง
ทางสะบอนหยำนะบ่รู้อ่ะบ่รู้อ่ะ
มันกรอบด้วยสายบัวหย่ำปลวปลว
กินก็แกงน้ำใหม่ได้เหรอ
มันแซ่บเด้
ตั้งปากมันก้อง มันหย่ำแล้วดังกบโก้อะ หย่ำคือบ่ดัง
เอาให้อีแม่ยกทรงใส่ผ้าสลงเมื่อย
เอา
ไปเตะบอลบกใน
มากระทันพี่น้องสมมากระทัน แซ่บแซ่บ
สีลมๆจักหน่อยพี่น้อง ลมโชยมาเบาใจสั่น พัดแบมแบมจักยังกระตุยกระจาย
น้ำลายอะไรเจ๊กระจุยกระจาย
อ่างเนาะ
น้ำเนี่ยเขาไปกิน
กินน่ะนะ เลือกกินเด้อ
กินมาวะเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้นี่บ่วงเนี่ย
บรรยากาศก็ลมๆเย็นๆคือเก่าพี่น้องอากาศสีหนาวๆอยู่บ่ค่อยร้อนดอก
เขาขาวแมงวะ
ยานเพบ้า ชิมดู
กินซุ่มแซวกันอยู่ให้อยู่นา
นี่แล้ว
กินรสกินรส
มาพาเขามาพาเขา
แม่ แม่ยากินเรื่อง
ไม่อิ่มแล้ว
คือปี น้ำเขากิน
ตักใส่น้ำข้าว
ยังไม่ซื้อ
น้ำเขาก็แล้ว
พอกินข้าวมาแล้วก็ร่างลงมาอิ่มบ่อิ่มกินข้าวแล้ว
ก็กินไปได้น้อย
กินไปจักรอบแล้วเมื่อกี้ก็กินแกงน้ำไม้
สองรอบ
เออ
สามรอบ
นั่งกินจบดีลูก
เดี๋ยว
สบายกับหืม อันนั้นสบายคัก ข้าวจะกิน
สบายสบาย
อ่า
รักกันไป
แม่นอย่างนอกบาดนี้
นี่ก็ได้มากระซิงเลย
คือจะคอนยังได้ละหอน
ขึ้นตามอารมณ์เนาะ
เออ อารมณ์พาไป
น้องพี่ผู้ชายเขาซิงอีกเลย
บอก
พี่น้องบ่ยังเบิดก่อน
หัวม่วนพี่น้อง
หมูยอ
ตำหมูย่อคือตำไส้บัวเหรอ
หมูยอหายไปเบิด
แฟนในโลกกินแต่หมูยอถู
เกลี้ยงเรียบร้อย
กูกับกิน
ผ่านไปบ่พอ สามนาที
สายบัวมันก็สมมันก็แซ่บของมันเลยแซ่บ
จะกลับมาเกิดกิน
เท่ากัน
เอาเขาแกงใส่ปลาก็แซ่บเลย
ก็ปล่อยปลาซีแกงละไม้
อันเชิญนางเอกมาลำเรื่องเขาส่งเบิ่งดูบัดนี้นะ
หัวนางเออ
ใส่ไปตาก็คืออะไรคือสาธิต <laughs> สาธิตหายไปใส่มือนี้
ดวงใจเอ้ยทำไม
เอามาอีกแล้ว
เขาจัง เมื่อ บ่เจ้าน่ะจะคือบักซา
ตัวใครพูดนะ
คือเมียบักซา เขาน่ะสาธิต
ไปแล้วพี่น้อง ลาได้เลยเจ้เต้ยลาเอา
ใจล่าใจล่านานใจล่าใจล่านาน
เอาแม่นหยังเนาะ
โดย
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีแม่งวัดสุขุสุคน
อิ่มเลยค่ะจ้างจะออก
พ่อกันคลิปหน้า
โดย
หมูยอกับเบิร์ด
กดแซมและกากกีขอให้ปังๆนะคะ ปีใหม่ขอให้เฮงๆสุขุสุขคนด้วยจ้า โดยสบัด
ร่ำรวยร่ำรวยไปแล้ว